หญิงสาวบ้านนอกคนหนึ่งเดินทางเข้าเมืองด้วยความฝันว่าจะหางานสุจริต แต่ในคืนแรกเธอกลับพบกับความลับที่ไม่มีใครบอก ความลับที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงเคาะประตูในความมืด เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามา และรอยยิ้มของชายแปลกหน้าที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น แท้จริงแล้วคืนนี้จะเป็นคืนแห่งการเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นจุดจบของชีวิตเธอกันแน่ ค่ำคืนแรกในกรุงเทพ แสงไฟนีออนกระพริบสลับสีอยู่เหนือศีรษะของมะลิ หญิงสาวจากหมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสานที่เพิ่งมาถึงเมืองใหญ่เป็นครั้งแรก เธอยืนอยู่หน้าตึกแถวเก่าๆที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องเช่า กลิ่นควันบุหรี่ผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาถูกอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงหัวเราะดังลอดออกมาจากข้างใน และหัวใจของมะลิเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก หญิงรุ่นพี่ที่ชื่อเจ๊แหม่มหันมามองพร้อมรอยยิ้มแปลกๆ คืนนี้หนูต้องลองรับแขกครั้งแรกนะมะลิ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน เหมือนคำสั่งที่ไม่มีทางปฏิเสธได้ มะลิกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก มือของเธอสั่นจนต้องจับชายกระโปรงแน่น เธอไม่เคยคิดว่าการหางานในเมืองจะหมายถึงสิ่งนี้ ในห้องแคบมีไฟสีแดงส่องสลัว เตียงเล็กๆปูด้วยผ้าปูที่นอนลายดอกสีซีด กลิ่นแป้งเด็กผสมกับกลิ่นเหงื่อเก่าๆตีขึ้นมา เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าดังหึงไม่หยุด เจ๊แหม่มผลักประตูเบาๆแล้วเอ่ย แขกจะขึ้นมาอีกสิบนาทีเตรียมตัวให้พร้อมนะ มะลิพยักหน้าทั้งที่ขาแทบไม่มีแรงยืน เธอมองเงาตัวเองในกระจก ใบหน้าซีดจนแทบไม่เหลือสีเลือด ริมฝีปากสั่นระริกและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดด้านนอก ช้าๆแต่มั่นคง ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของมะลิเต้นรัวในอก เหงื่อซึมออกจากฝ่ามือ เธอหลับตาแน่นสูดหายใจลึกๆ แต่ยิ่งพยายามสงบยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ครั้งแรกเบาๆ ครั้งที่สองหนักกว่าเดิม และครั้งที่สามดังจนผนังสั่นสะเทือน เจ๊แหม่มส่งสัญญาณให้เธอเปิดประตู มะลิขยับเท้าอย่างช้าๆ มือจับลูกบิดด้วยความลังเล เมื่อประตูเปิดออก ร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า กลิ่นแอลกอฮอล์แรงจนแสบจมูก แววตาเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่มะลิไม่เข้าใจ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ชายคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่อบอุ่นเลยแม้แต่น้อย เหมือนรอยยิ้มของสัตว์นักล่าในความมืด ไฟสีแดงกระพริบช้าๆ และในวินาทีนั้น มะลิรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีได้อีกแล้ว ร่างของชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาในห้อง เสียงประตูปิดดังแกรกตามหลังเขา กลิ่นควันบุหรี่และเหล้าราคาถูกลอยคลุ้งยิ่งกว่าเดิม มะลิยืนนิ่งมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เขามองรอบห้องด้วยสายตาช้าๆ ก่อนจะหันกลับมาต้องมะลิเต็มสองตา เพิ่งมาครั้งแรกเหรอเสียงทุ้มต่ำถามขึ้น น้ำเสียงของเขานิ่งแต่แฝงด้วยแรงกดดันบางอย่างที่ทำให้มะลิแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามจะตอบแต่เสียงในลำคอเหมือนหายไป เพียงพยักหน้าเบาๆ ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะแห้งๆเหมือนเหล็กเสียดกัน เขาทิ้งตัวลงบนเตียง เตียงสั่นเบาๆ มือใหญ่ของเขาตบที่ที่นั่งข้างๆแล้วพูด มานี่สิไม่ต้องกลัวฉันไม่กัดหรอก มะลิขยับเท้าอย่างช้าๆ แต่ทุกก้าวเหมือนเดินลงเหวลึก เธอรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลซึมตามหลัง เสียงหัวใจดังก้องอยู่ในหูจนไม่ได้ยินอะไรอีก แสงไฟสีแดงกระทบผิวหน้าทำให้เธอดูเหมือนคนแปลกหน้าในกระจก หญิงสาวในภาพนั้นไม่ใช่มะลิจากหมู่บ้านอีกต่อไป เธอดูอ่อนแรงเปราะบางและเต็มไปด้วยความกลัว เมื่อเธอนั่งลงข้างเขา ชายคนนั้นยื่นมือมาจับคางของเธอเบาๆ สวยดีนี่ไม่เหมือนคนในเมืองเขาพูดพลางยิ้ม รอยยิ้มของเขาทำให้มะลิอยากร้องไห้ กลิ่นเหล้าแรงจนแสบตา มือเขาเริ่มลูบไล้แขนของเธออย่างช้าๆ มะลิสะดุ้งแต่ไม่กล้าขยับหนี เพราะเจ๊แหม่มยืนมองอยู่ตรงหน้าประตูด้วยสายตาเย็นชา ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศเก่าที่ดังหึงไม่หยุด และเสียงลมหายใจของชายแปลกหน้าที่เริ่มถี่ขึ้นทุกที มะลิรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของเธอ มือที่สั่นขาที่อ่อนแรง ทุกอย่างหมุนช้าๆเหมือนภาพในฝันที่อยากตื่นแต่ตื่นไม่ได้ ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้ง เสียงกระแทกจากด้านล่างตึกดังขึ้น เหมือนมีบางอย่างหล่นกระแทกพื้นอย่างแรง ชายคนนั้นหันไปมองหน้าประตู ขมวดคิ้ว เสียงอะไรเขาพึมพำเบาๆ มะลิมองตาม หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งดังขึ้นจากบันได คราวนี้เร็วกว่าครั้งก่อน หนักกว่าเดิม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของแขก และไม่ใช่ของเจ๊แหม่ม เงาดำเคลื่อนไหวอยู่หลังประตู มือของมะลิกำผ้าปูที่นอนแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ชายแปลกหน้าลุกขึ้นทันที เขาก้าวไปที่ประตูอย่างระแวดระวัง เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ปึ้ง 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 แรงจนกระจกสั่น มะลิสะดุ้งเฮือก เจ๊แหม่มหันไปมองแต่สายตาเธอเริ่มมีความหวาดกลัว เสียงผู้ชายอีกคนตะโกนจากข้างนอก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ตำรวจ ห้องทั้งห้องเงียบลงในทันที แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ชายแปลกหน้ามองหน้ามะลิ สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและโกรธจัด เขาหันไปมองหน้าต่าง เหมือนคิดจะหนี แต่ก่อนที่เขาจะก้าวออกไป เสียงประตูถูกเตะเปิดดังสนั่น แสงไฟจากโถงนอกสาดเข้ามาเต็มห้อง มะลิยกมือบังหน้า เสียงตะโกนสับสนและฝีเท้าวิ่งเข้ามาเต็มไปหมด ร่างของชายแปลกหน้าถูกผลักลงกับพื้น เสียงโซ่เหล็กกระทบกัน กลิ่นฝุ่นกลิ่นเหงื่อและเสียงหายใจของผู้คนปะปนกันวุ่นวาย มะลินั่งนิ่งอยู่บนเตียง ร่างกายยังสั่นเทา เธอมองภาพทั้งหมดตรงหน้า เหมือนความฝันที่บิดเบี้ยวจนแทบไม่รู้ว่าจริงหรือหลอก เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูเธอ เสียงของตำรวจหนุ่มพูดเบาๆ เธอไม่ต้องกลัวนะเรามาช่วยเธอแล้ว มะลิหันไปมอง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ในวินาทีนั้นเธอรู้เพียงอย่างเดียว ชีวิตของเธอคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงไซเรนยังคงดังอยู่ข้างนอกตึก ไฟสีน้ำเงินกระพริบลอดหน้าต่างเข้ามา สาดแสงเย็นจัดทับแสงแดงในห้อง ผสมกันเป็นสีแปลกตาเหมือนฝันร้ายที่ยังไม่ยอมจางหาย มะลิยังนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ร่างกายสั่นสะท้านจากความกลัวและความหนาว เธอพยายามจะลุกขึ้นแต่ขากลับอ่อนแรง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ตำรวจคนเดิมยื่นผ้าห่มให้ กลิ่นฝุ่นของผ้าผสมกับกลิ่นเหงื่อของเขา แต่มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง เธอชื่ออะไร เสียงของเขานุ่มลง มะลิลืมตาช้าๆพยายามจะพูด แต่เสียงออกมาแผ่วเบา มะลิ หนูชื่อมะลิค่ะ เขาพยักหน้าเบาๆ เธอปลอดภัยแล้วนะมะลิเรามาช่วยทุกคนที่ถูกหลอกมาทำงานแบบนี้ คำพูดนั้นเหมือนลมอุ่นๆที่พัดเข้ามาในใจ แต่ก็ยังมีบางอย่างหน่วงหนักอยู่ในอก เธอเหลือบมองเจ๊แหม่ม หญิงคนนั้นถูกจับนั่งอยู่ที่มุมห้อง มือถูกใส่กุญแจมือ สายตาเธอว่างเปล่าไม่เหลือแววแข็งกร้าวอย่างเมื่อก่อน มะลิรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลง ได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง และเสียงฝนเริ่มโปรยลงมาจากฟ้า กลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาผ่านหน้าต่าง กลิ่นนั้นพามะลิกลับไปคิดถึงบ้าน บ้านไม้หลังเล็กที่มีทุ่งนาอยู่หลังบ้าน เสียงไก่ขันยามเช้า เสียงแม่ตะโกนเรียกให้ไปช่วยเก็บผัก ภาพเหล่านั้นผุดขึ้นมาชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน น้ำตาไหลออกมาอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เธอยกมือขึ้นปาด แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งไหล เหมือนน้ำที่รอวันหลังมานานเกินไป ตำรวจหนุ่มมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน อย่าร้องเลยนะเธอเก่งมากที่ยังอยู่รอดได้ถึงตอนนี้ มะลิไม่ตอบเธอเพียงพยักหน้าเบาๆ เธอมองไปรอบห้อง เห็นรอยเลือดเล็กๆติดอยู่ที่พื้น ข้างๆคือขวดเหล้าตกแตกกระจาย ภาพทุกอย่างดูเลือนรางแต่กลับชัดในความรู้สึก เจ้าหน้าที่อีกสองคนเดินเข้ามา หนึ่งในนั้นถือแฟ้มเอกสาร ผู้หญิงในตึกนี้มีทั้งหมดแปดคนครับเจออยู่ในห้องด้านหลัง เสียงรายงานนั้นทำให้มะลิสะดุ้ง เธอไม่ใช่คนเดียวที่ถูกหลอกมาที่นี่ ตำรวจหนุ่มหันกลับมาหาเธอ เธออยากกลับบ้านไหมมะลิ คำถามนั้นแทงเข้าไปในใจเธอทันที เธออยากกลับแต่กลับไปยังไง เธอไม่มีเงินไม่มีหน้า และไม่มีคำอธิบายใดจะบอกแม่ได้ว่าชีวิตในเมืองหลวงเป็นแบบนี้ เธอหลุบตาลง มือกำชายผ้าห่มแน่น หนูยังไม่รู้คะ เสียงฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เม็ดฝนกระทบกระจกเป็นจังหวะ คล้ายหัวใจของเธอที่เต้นสลับแรงและเบา เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาที เสียงพูดคุยของเจ้าหน้าที่เบาลง มีเพียงแสงไฟกระพริบจากภายนอกที่ยังไม่หยุด และในความเงียบนั้น มะลิได้ยินเสียงบางอย่างที่ค่อยๆดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงสะอื้น เบา แต่ชัด หญิงสาวอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่มุมห้องเริ่มร้องไห้ ผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้ามีรอยช้ำ มะลิขยับเข้าไปใกล้ มือของเธอสั่นแต่ก็วางลงบนไหล่ของอีกฝ่ายเบาๆ ไม่เป็นไรนะเราออกมาได้แล้ว หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอก็เหมือนกันใช่ไหม พวกเขาหลอกเธอมาที่นี่ มะลิพยักหน้า สองสายตาสบกัน ไม่มีคำพูดแต่ความเข้าใจแลกเปลี่ยนกันในความเงียบ เสียงเจ้าหน้าที่เรียกชื่อจากข้างนอก พวกเธอต้องออกไปขึ้นรถ มะลิหันมามองห้องอีกครั้ง ภาพเตียงผ้าม่านสีซีดและแสงแดงที่เคยทำให้เธอกลัว ตอนนี้กลับดูเหมือนเศษซากของฝันร้ายที่กำลังจางหายไป เมื่อออกมานอกตึก อากาศเย็นจากฝนกระทบใบหน้า มะลิสูดหายใจลึก กลิ่นฝนกลิ่นดินกลิ่นอิสระ มันชัดเจนจนเธอแทบร้องไห้อีกครั้ง รถตำรวจจอดรออยู่ แสงไฟกระพริบสะท้อนพื้นถนนเปียก เธอก้าวขึ้นรถอย่างช้าๆ แล้วหันกลับไปมองตึกนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ในใจของมะลิมีคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ชัดในคืนนี้คือ ความไร้เดียงสาของเธอถูกกลืนไปกับความมืดของเมืองนี้ และสิ่งที่เหลืออยู่ คือหญิงสาวคนใหม่ที่จะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไป เสียงประตูรถปิดลงช้าๆ มะลินั่งอยู่ข้างในท่ามกลางความเงียบที่หนักอึ้ง กลิ่นเบาะหนังผสมกลิ่นฝนที่ซึมเข้ามาทางหน้าต่าง เธอห่อตัวในผ้าห่มผืนบางที่เจ้าหน้าที่ให้ เหมือนพยายามจะห่อความกลัวไม่ให้หลุดออกมาอีก รถเคลื่อนตัวออกจากตรอกแคบๆ ผ่านตึกโทรมที่มีไฟกระพริบอยู่เพียงบางดวง เสียงลอบบดกับถนนเปียกน้ำฟังดูแผ่วเบา แต่สำหรับมะลิมันเหมือนเสียงปลดพันธนาการ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ภาพเงาของกรุงเทพยามค่ำคืนไหลผ่านสายตา ร้านอาหารริมทางที่ยังเปิดอยู่ คนเร่ร่อนที่นอนใต้สะพาน หญิงสาวอีกหลายคนยืนอยู่ริมถนนในเสื้อผ้าบางเฉียบ ภาพเหล่านั้นทำให้หัวใจของเธอหดเล็กลงอีก ตำรวจหนุ่มคนเดิมหันมาถาม เธอมีบ้านอยู่ที่ไหนเราจะติดต่อครอบครัวให้ไหม มะลิหันไปสบตาเขา แววตาเขาอบอุ่นแต่เธอกลับไม่กล้ามองนาน อยู่จังหวัดอุดรค่ะแต่หนูยังไม่อยากกลับตอนนี้ เสียงของเธอสั่น หนูกลัวแม่ไม่รู้ว่าหนูมาทำงานอะไรที่นี่ ตำรวจหนุ่มพยักหน้าช้าๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาเธอไปที่ศูนย์พักพิงก่อนที่นั่นปลอดภัย คำว่าปลอดภัยฟังดูแปลกในหูของมะลิ เพราะมันเป็นคำที่เธอไม่ได้ยินมานาน ตั้งแต่วันแรกที่เหยียบกรุงเทพเธอก็อยู่แต่ในที่มืด ที่ที่ไม่มีความปลอดภัยจริงๆ รถแล่นต่อไปอีกพักใหญ่ ฝนเริ่มเบาลงเหลือเพียงละอองบางๆ ไฟถนนสะท้อนบนกระจกหน้ารถเป็นเส้นยาว มะลิหลับตาพยายามนึกถึงเสียงทุ่งนาเสียงจักจั่นเสียงลมพัดใบไม้ที่บ้าน แต่ภาพที่ผุดขึ้นมากลับเป็นใบหน้าของแม่ รอยยิ้มอบอุ่นและเสียงที่พูดว่าระวังตัวนะลูกเมืองหลวงมันไม่เหมือนบ้านเรา น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ เธอไม่รู้ว่ามันคือความเสียใจความกลัวหรือความอับอาย เมื่อรถจอดที่หน้าตึกสีขาวหลังหนึ่ง เจ้าหน้าที่หญิงเดินมาช่วยเปิดประตู เธอยิ้มให้มะลิด้วยแววตาอ่อนโยน เข้ามาก่อนลูกที่นี่มีผ้าขนหนูอาหารแล้วก็คนดูแล กลิ่นสบู่หอมจางๆลอยออกมาจากด้านใน เป็นกลิ่นที่แตกต่างจากกลิ่นอับในตึกเก่าที่เธอเพิ่งหนีออกมา พื้นสะอาดแสงไฟอบอุ่น เสียงหัวเราะของผู้หญิงบางคนดังเบาๆจากอีกมุมห้อง มะลิเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกหลอกอีกครั้ง แต่เมื่อเห็นหญิงวัยกลางคนสวมเสื้อกั๊กของหน่วยช่วยเหลือ เดินเข้ามาโอบไหล่เธออย่างอ่อนโยน เธอจึงเริ่มปล่อยให้หัวใจคลายความตึงเครียดลงทีละนิด ไม่ต้องกลัวนะลูกทุกคนที่นี่เคยผ่านสิ่งเดียวกับเธอ น้ำเสียงของหญิงคนนั้นมั่นคง เราจะช่วยให้เธอเริ่มต้นใหม่ได้ คำว่าเริ่มต้นใหม่ทำให้มะลิชะงัก เธออยากจะเชื่อ แต่ส่วนลึกในใจกลับยังมีเงาดำที่ฝังแน่น เธอรู้ว่าแม้จะหนีจากสถานที่นั้นมาได้ แต่ความทรงจำจะไม่มีวันนี้ไปด้วย คืนนั้นเธอได้นอนในห้องเล็กๆ มีเตียงสะอาดมีผ้าห่มอุ่น เสียงฝนตกเบาๆอยู่ข้างนอก ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีประตูที่ถูกเคาะ เธอมองเพดาน แสงไฟสีนวลสะท้อนในดวงตา เธอเริ่มคิดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน จะทำงานอะไรจะเริ่มยังไงจะกลับบ้านได้ไหม และที่ลึกที่สุดในใจ เธอกลัวว่าความเจ็บปวดในคืนนั้นจะตามหลอกหลอนไปตลอดชีวิต รุ่งเช้า แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยมาแต่จมูก เสียงผู้หญิงหลายคนคุยกันเบาๆที่โต๊ะอาหาร มะลิขยับลุกจากเตียง ขาเธอยังอ่อนแต่หัวใจเริ่มมีแรงขึ้นเล็กน้อย หญิงเจ้าหน้าที่ส่งถ้วยข้าวต้มให้ รอยยิ้มของเธอเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย กินก่อนลูกแล้วเราค่อยคุยกันเรื่องวันต่อไปของเธอ มะลิพยักหน้าเบาๆ มือเธอสั่นขณะถือช้อน แต่ในรอยสั่นนั้นมีความอบอุ่นแทรกอยู่ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงแดดกระทบต้นไม้ หยดน้ำฝนยังเกาะอยู่บนใบ มันส่องประกายเหมือนแสงแห่งความหวัง และในใจของมะลิ เธอเริ่มพูดกับตัวเองเบาๆ บางทีนี่อาจเป็นโอกาสที่สองของชีวิต แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะเจ้าหน้าที่ดังขึ้น ทุกคนในห้องเงียบ หญิงเจ้าหน้าที่รับสายน้ำเสียงเธอเปลี่ยนไปทันที ใครนะ พูดอีกที มะลิชะงัก หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง เพราะชื่อที่ดังออกมาจากปลายสาย คือชื่อของเธอเอง หญิงเจ้าหน้าที่วางโทรศัพท์ลงช้าๆ สีหน้าเต็มไปด้วยความลังเล เธอหันมามองมะลิที่กำลังนั่งนิ่งอยู่ตรงมุมโต๊ะ ดวงตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยคำถาม มะลิเสียงเธออ่อนลง มีคนโทรมาถามหาหนูเขาบอกว่าเป็นแม่ของหนู หัวใจของมะลิเต้นแรงขึ้นทันที มือที่จับช้อนอยู่สั่นจนข้าวต้มในถ้วยกระเพื่อม เธอไม่คิดเลยว่าจะได้ยินชื่อนั้นอีกในที่แบบนี้ หญิงเจ้าหน้าที่ส่งโทรศัพท์มาให้ หนูจะคุยไหมลูก มะลิมองโทรศัพท์อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นมือไปรับอย่างช้าๆ เสียงหายใจของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฮัลโหล แม่เหรอจ๊ะ เสียงของเธอสั่นเบา แล้วทันใดนั้นเสียงจากปลายสายก็ดังขึ้น เสียงของผู้หญิงสูงวัยที่สั่นเครือด้วยความดีใจและน้ำตา มะลิ ลูกอยู่ไหนแม่เป็นห่วงแทบขาดใจ น้ำตาไหลออกมาทันที มะลิเอามือปิดปากพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แม่ หนูขอโทษหนูไม่ได้หายไปหนูแค่ คำพูดขาดห้วงเหมือนหัวใจที่แตกออกเป็นเสียงเสียง แม่เธอร้องไห้ ไม่มีคำตำหนิไม่มีเสียงโกรธ มีเพียงเสียงสะอื้นของความคิดถึงและโล่งใจ ไม่เป็นไรลูกแค่ลูกยังอยู่แม่ก็พอใจแล้วกลับบ้านเถอะนะ คำพูดนั้นเหมือนปลดตรวนทั้งหมดในใจของมะลิ เธอก้มหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงในสายยังคงดังอย่างอ่อนโยน เหมือนเสียงลมพัดผ่านทุ่งนาในวันเก่าๆ หญิงเจ้าหน้าที่แตะไหล่เธอเบาๆ กลับบ้านเธอลูกเขารอเธออยู่ หลายวันต่อมา มะลินั่งอยู่บนรถทัวร์สายอุดรธานี ท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนข้างนอกเต็มไปด้วยแสงแดด เธอมองออกไปเห็นทุ่งนาเริ่มเขียวอีกครั้ง เมื่อรถจอดที่หน้าป้ายหมู่บ้าน มะลิลงจากรถอย่างเงียบๆ ลมอุ่นพัดผ่านหน้า กลิ่นดินกลิ่นข้าวกลิ่นบ้าน ทั้งหมดกลับมาในคราวเดียว แม่ยืนอยู่หน้าบ้าน รอยยิ้มของแม่กว้างเหมือนเดิม น้ำตาของทั้งคู่ไหลพร้อมกันโดยไม่ต้องพูดอะไร มะลิโผเข้ากอดแม่แน่น กลิ่นคุ้นเคยของผ้าถุงกลิ่นสบู่ธรรมดา กลิ่นที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอกลับมาจริงๆ หนูกลับมาแล้วแม่ เสียงของเธอเบาแต่แน่นเต็มหัวใจ แม่ลูบผมเธอเบาๆ กลับมาก็ดีแล้วลูกเมืองใหญ่ไม่ใช่ที่ของเราเสมอไป มะลิพยักหน้า มองทุ่งกว้างที่ทอดยาวไปสุดสายตา ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า สีทองของแสงเย็นส่องผ่านหยาดน้ำตาจนดูเหมือนแสงแห่งการให้อภัย เธอยกมือไหว้ฟ้าเบาๆ ในใจเธอไม่ได้ภาวนาเพื่อขออะไร แต่เพื่อขอบคุณ ที่ชีวิตยังให้เธอได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และในความเงียบของหมู่บ้านยามเย็น เสียงจักจั่นเริ่มดังขึ้น เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงธรรมชาติ แต่มันคือเสียงของอิสระ ที่กลับคืนมาสู่หัวใจของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ